สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
และนี่คือรายการเพื่อนรักสัตว์เอ้ยนะฮะ
จ้า
หลายๆคนอาจจะรู้กันแล้วว่า วันนี้มันมีงานนะครับ Thailand International Dog Show ครบรอบ 20 ปีเป็นงานใหญ่มาก
ครับ
ใครๆก็มาเปิดบูธกันเต็มไปหมด คุณก็คงรู้แล้วว่าเราเนี่ยมีอาหาร opti Life Prime
ครับ
ที่นำเข้าจากเบลเยียมเป็นอาหารดีคุณภาพเยี่ยมนะฮะบอกเลยบอกว่าเราก็ต้องมาเปิดบูธเหมือนกัน
ครับ ครับ ออปติไลฟ์พามนะของดีมากๆ
ของดี มาตั้งแต่พฤหัสขายดีมากพอเจอวันศุกร์หวยออกเท่านั้นแหละนิ่งเชียว
เงียบ <laughs> วันนี้เริ่มใหม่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 นะ
และเดี๋ยว วันนี้เริ่มใหม่ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องๆที่มาเที่ยวที่นี่เขาเรียกว่าเป็นที่เที่ยวสำหรับคนที่รักสุนัขมากๆเลยทุกคนพามาหมดเลยครับ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วรีบมาแล้วเฮ้ย
มาแล้ว โอ้ยนี่มาเป็นตะกร้าเลยอ่ะ โอ้โห
ชื่ออะไรชื่ออะไรจ๊ะ เอเลี่ยน เอเลี่ยล
เอเรียลเหมือนในการ์ตูนเนี่ย
นึกว่าเอเลี่ยน
อันนี้ ใครจะตั้งหมาชื่อเอเลี่ยน
ตั้งชื่อหมาชื่อเอเลี่ยน
เอเรียล
เอเรียลนะจ๊ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยปึ๊บปึ๊บ
นี่อายุมากแล้วใช่ไหมเนี่ย
อายุเท่าไหร่ฮะ
7 ขวบ ไม่ใช่มากันแค่ตัวสองตัวครับเป็นขบวนก็มาฮะขบวนการนี้ขอต้อนรับครับ
นี่
Big Boss and the Gang
<laughs> โอ้โห โอ้ยน่ารักน่ารักมีสไลด์มีสไลด์มีสไลด์
โอ้โห นี่ Big Boss and the Gang เชิญเชิญเชิญ
เฮ้ยมา นี่มานี่พี่ มานี่มานี่นี่นี่นึง
นี่หวัดดีหวัดดี
นี่คืออะไรฮะนี่มัน
นี่ขบวนการอะไรฮะ
อ๋ออันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งเลยค่ะพี่ก็จะมีน้องๆเป็นสมาชิกในแก๊งค่ะเป็นลูกสมุน
เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้คือนี่คุณดีไซน์เองหมดเลยใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
จับค่อยๆแปะไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็เริ่มสะสมไปเรื่อยๆเชิญน้องๆเข้ามาในครอบครัว
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
มี ชิวาว่า
ใช่ค่ะชิวาว่าทั้งหมดเลยค่ะพี่
นี่ มันมองแอปเปิลไลท์พามของเราเอ้ยอุ้ยถ้างั้นต้องเอาให้
ได้ sample ไปยังครับเดี๋ยวเรามีแจกให้นะ
นี่ ให้อีกให้อีกให้อีกครับโอ้ย
บอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากติดตามนะครับว่าเธอและแก๊งของเธอไปเที่ยวไหนนะฮะตาม Facebook ของเธอนะ Big Boss The Gang นะฮะแล้วก็จะมีใน
อ่า อ่า
Instagram นะครับยูท่า Family
ค่ะ family ค่ะ
นะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขกับการเดินขบวนต่อไป
ต่อไป
ขอบคุณครับ
อุ้ยมองใหญ่เลยว่ะ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
อุ้ยตายแล
โอ้โหสิ่ง
้ ว พี่วันดี
สวัสดีครับผม
โอ้ยทำไม
อันนี้ลูกใครอ่ะ เหรอ
อ่ะ
ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้
เด็กปั้นเด็กปั้น
บอบัวตัวนี้เป็นไงครับพี่บีสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ อันนี้คือใครที่ไหนเนี่ยทำไมมันช่างสง่างามเหลือเกิน อายุอันนี้คือ
6เดือนกว่าค่ะ
6 เดือนกว่าเท่านั้นครับบอกเลยว่านิ่งน่าเลี้ยงมากๆ
ค่ะ
คือดูทรงอ่ะไม่น่านิ่ง แต่ฟาร์มพี่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยถึงจะดูแบบดูหน้าเกรงขามแต่เขาก็นิ่งนี่คือพ่อพันธุ์ป่ะฮะโอ้ย
<laughs> ใช่นิ่ง ตัวนี้เด็กใหม่ค่ะ เพิ่ง6 เดือนกว่าออกงานครั้งแรก
6 เดือนกว่า นี่พาเพิ่งครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ออกงานครั้งแรกเลย
นี่มันลักษณะมันเป็นยังไงถึง มันสวยงามขนาดนี้
ตัวนี้ต้องบอกว่ากระดูกดีมาก
body เป็นไง
นิสัย คือไม่กลัวไม่ขี้ขลาด ในการออกงานครั้งแรกจริง ๆ แล้วเด็กขนาดเนี้ย
ต้องตื่นเต้น
ใช่ ใช่นี่ <laughs>
มันจะเข้ามาในหว่างขา
ให้คุณหอยจูงหน่อยไหม นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
นี
come on come on บ้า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 นี่นี่
่
คือหอยเชื่อไหมเวลาหอยจูงบะบัวนะหอยทำให้หมาดูใหญ่มาก
<laughs> นี่ชมหรืออะไรอะเนี่ย
หอยได้ ชมว่าทำให้ลูกสุนัข
ชมใช่ไหม <laughs>
ดูใหญ่ดูโอ้ทรงดีมากตัวนี้
ทรงดีสวยมากพี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากตัวนี้
ตัวนี้ จะจำหน่ายไหมฮะจำหน่ายไหมฮะ
เด็กปั้น ก็ถ้าสนใจแล้ว
Asia Big Dog
ใช่ค่ะ
Asia Big Dog มีแต่หมาสวยๆทั้งนั้นเรียกได้ว่าระดับ
ใช่
top grade ที่ประดับบารมีที่บ้านของท่านอย่างแน่นอนบอกเลยฮะต้องขอแนะนำเลยจริงๆ
<laughs> ขอบคุณมาก
ถ้ามีสักครั้งนะคุณ
โอ้
ขอบคุณมากนะครับพี่บีครับเดี๋ยวไปหาที่บูธ
ได้ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่สุด พูดกันง่ายๆครับวันนี้จริงๆแล้วเราก็มาอัดรายการด้วย
เพื่อนรักสัตว์เอ้ย
นะฮะ เพื่อนรักสัตว์เอ๋ยที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ชมกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
โอกาสนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จากผู้รู้นะฮะวิธีการที่เราจะได้อยู่กับน้องหมาที่เรารักในครอบครัวเนี่ย
ใช่
แล้วฝึกเขาเอาเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมาแชร์กันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้จำเอาไปลองใช้ดูบ้างนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะขอต้อนรับนะครับหนุ่มหล่อของเรานะครับขอต้อนรับคุณกรณ์ครับมา Doberman
โอ้โห บอกเลยอ่ะวิลลี่พวกเรา drop มากอ่ะ
นี่นะฮะ
คนคนนี้นะฮะตอนที่เราไปทำเพื่อนรักสัตว์เอ้ยนะฮะคลิปของเขาเนี่ย1 ล้าน สัตว์1 ล้านวิว
1 ล้านวิวครับ
ไม่ได้ดูน้องหมาเลยดูแต่เจ้าของ
สวัสดีอีกหนึ่งครั้งครับพี่วิลลี่สวัสดีครับพี่หอยสวัสดีครับ
เอานี่เลยอุ้ย
อ่ะสองตัวนี้ชื่ออะไรบ้างครับคุณกรณ์ครับ
ตัวสีเทานะครับชื่อดาโกตะครับ
ดาวโกตะ
ครับแล้วก็ตัวขวาชื่อนิโคลัสครับ
นิโคลัส
ใช่ครับ
นะฮะสองตัวนี้เนี่ยดูอารมณ์ดีไม่เหมือนกับ Doberman ที่หลายๆคนมีจินตนาการไว้วิธีการของกรเลี้ยงยังไง
คือ การฝึกสุนัขเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสุนัขนะครับทุกท่านนะครับการฝึกมันต้องขึ้นอยู่กับ 1 วิธี 2 ความเข้าใจในสายพันธุ์สุนัขนะครับพี่วิลลี่แล้วก็ 3 ก็คือการส่งเสริมในเชิงบวก ที่วันนี้เราจะมาคุยกันเนี่ยครับ
วันนี้ส่งเสริมในทางบวกเพราะหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมีการฝึกหลายแบบอย่างแรกเลยเทคนิคที่คุณใช้ในการที่จะให้หมาคุณนิ่งขนาดนี้ทำยังไง
ใช่ครับ พื้นฐานก็คือ สุนัขจะรับรู้ได้ถึงพลังของผู้เลี้ยง
เรา
เราถ้าเกิดว่า ผู้เลี้ยงเป็นคนที่มีระเบียบวินัย
ครับ
โดยพื้นฐานค่อนข้างโฟกัส
ครับ
แล้วถ้ามาฝึกสุนัขสุนัขก็จะเป็นแบบนั้น
คือหมายความว่าสุนัขที่เราเลี้ยงที่บ้านออร่าของมันเนี่ยมันจะเซนส์จากเจ้าของได้เลย
ใช่ครับเขาจะรู้เลยว่าเจ้าของเขาเนี่ยเป็นไทป์แบบไหน และเขาก็จะเรียนรู้ว่าเขาควรจะรับมือกับเจ้าของเขายังไง
ถ้าอย่างนั้นก็
ครับ
ลองบอกเทคนิคง่ายๆที่หลายๆคนที่มาที่นี่สามารถนำไปฝึกนะเริ่มจากตัวเราก่อนเราต้องนิ่ง
ตัวเราก่อน เราต้องมีสมาธิก่อน
กว่าเดิม นะมีสมาธิ
แล้วก็ใจเย็น
คือไอการที่หมาเด็กฉี่ตรงนั้นฉี่ตรงนี้และเราเริ่มม้วนหนังสือพิมพ์จะตีเขาเนี่ย
การใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยครับ มันจะเป็นในทางตรงกันข้ามคือเป็นเชิงลบ
เป็นเชิงลบ
ซึ่งถ้าถามว่าจำเป็นไหมอาจจะจำเป็นในกรณีที่สุนัขดื้อมากๆแต่เราควรหลีกเลี่ยงวิธีนี้
ครับ คือจริงๆเราน่าจะนำพาเขาไปฉี่ก่อนที่เขาจะปวดฉี่ถูกป่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับไม่ใช่เขามาฉี่แล้วมาทำโทษเขา
เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะ
เรียนรู้ได้ใช่ครับ
คุยกับเรา อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้น
ครับ
positive reinforcement ที่คุณก็อยากจะนำเสนอต่อมีอะไรอีก
ก็คือการที่ให้รางวัลเขาโดยการที่ไม่ว่าจะเป็นการให้ขนม
ครับ
ให้อาหาร opti life
โอ้ยแต่น่ารักมากเลยไทยอินให้ด้วยดูดิ
นะครับ แล้วก็หรือให้เป็นของเล่น
ที่สุด ให้เป็นของเล่น
ครับหรือการเข้าไปชมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นการ positive reinforcement ทั้งหมดเราจะทำต่อเมื่อถ้าเขาทำพฤติกรรมที่เราชื่นชอบ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเราควรจะนิ่
นิ่งก่อนให้เขาสงบ
งก่อน พอเขาสงบปุ๊บเราชอบในลักษณะของเขาแบบนี้
ถูกต้องแล้วเราก็เข้าไปให้ความรู้ให้ความรักเขาด้วยน้ำเสียงให้รางวัลไปชวนเขาเล่นในทางตรงกันข้ามเวลาเราออกจากบ้านเหมือนกัน เขาจะแบบ อย่าไปเลยอย่าไปเลยเรียกร้องเราต้องเพิกเฉย
อืมไม่ตามใจเขา
คือ ใช่ครับขั้นลบที่สุดของ positive reinforcement ก็คือการเพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เราจะไม่ทำโทษ
ที่รุนแรงที่สุดที่คุณเคยทำกับการฝึกสุนัขคือการเพิกเฉยเท่านั้นเหรอ
เพิกเฉยครับ
จริงๆแล้วการเล้าให้สุนัขเนี่ยมัน hyper ขึ้นมาเนี่ยไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
เขาไม่
ในขณะที่ยังปรับพฤติกรรมอยู่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียนรู้แล้วโอเคก็เป็นการที่เล่นสนุกสนานไป
แล้วคนทางบ้านเนี่ยก็ถามมาว่าฝึกแค่สักระยะเดียวหรือว่ามันต้องทำต่อเนื่องทุกวันแบบนี้
ผมจะขอใช้คำว่าการฝึกสุนัขที่ดี
ครับ
ควรเริ่มตั้งแต่สุนัขอายุ3เดือนขึ้นไป จนถึงตลอดชีวิตครับ
โอ้หมายความว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเลี้ยงลูกเลยนะ
ใช่ครับตราบใดที่เขายังอยู่กับเราเรายังอยู่กับเขา
เรา
การสอนมันไม่มีที่สิ้นสุด
โอเคเข้าใจแล้วอันนี้เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายเพราะว่าบางคนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
บางคนอาจจะได้สุนัขลูกสุนัขมาส่งไปโรงเรียน เราไปอีก2
ใช่
วันแล้วก็ไปเรียนรู้ว่าเขาฝึกอะไรมาบ้าง
ครับ
เล่ากลับเอากลับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฝึกละ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ repeat เลยอันนี้ดีมากที่วิลลี่พูดใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ไม่มีปฏิพิษ
เราไม่ได้ repeat ปุ๊บมันไม่เกิด routine มันไม่เกิดกิจวัตร
กิจวัตรประจำวัน
เดี๋ยวพฤติกรรมพวกนั้นมันก็จะโดนลบล้างไปด้วยกาลเวลา
มันหายไปแน่นอน
ใช่ครับ
จริงๆแล้วผมถามคุณแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทำแบบนี้มันจะเหมือนกันไหมสมมติพันนี้อีกพันหนึ่งเป็นชิวาว่าอีกนู่นมันการฝึกเหมือนกันไหม
ฝึกแบบคุณก็ฝึกได้ทุกพันไหม
ฝึกเหมือนกันเลยครับ
ฝึกเหมือนกัน
ฝึกเหมือนกันแต่ความเร็วในการเรียนรู้หรือว่า ความจำต่อเนื่อง
ครับ
มันจะไปแยกย่อยตามสายพันธุ์อีกทีหนึ่งแต่ based on เหมือนกันหมดเลยวิธีก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราใครอยากจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไหนเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอางี้ก่อนขายของก่อน ทำไมคุณถึงเลือก Doberman อันเนี้ยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณไปเจออะไรที่มันแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นที่มีอยู่
เขาเป็นสุนัขที่เรียนรู้เร็วมาก ความจำดีมาก
ความจำดีมาก
แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เองสมมุติว่าเห็นอะไรบางอย่างจะไม่เห่าเขาจะดูเขาจะคิดก่อนอย่างสมมุติว่าพี่วิลลี่พี่หอยเคยไปหาผมแล้วเขาจะจำได้
ครับ อ่ะ อันนี้ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเขาสองคนเนี่ยผมเคยไปถ่ายรายการที่บ้านคุณก็ ไอ้สองคนนี้มันจำผมได้
จำได้
มันจำได้พอมันจำได้เนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บมันมาหาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันนิ่งเลยคือแบบว่าเอ้ย
ครับ ครับ
happy ไม่มีการหันหน้าหนีไม่มีอะไรต่ออะไรแปลว่ารู้จักกันคราวนี้มันก็ต้องมาถึงคำถามที่หลายๆคนคงอยากรู้
ครับ
1. เลี้ยงสุนัขให้เป็นเพื่อน หรือว่าเลี้ยงสุนัขเฝ้าบ้าน สองอย่างไม่เหมือนกันไหม
ใช่ครับไม่เหมือนกันผมจะจัดอยู่ในจุดประสงค์ของการเลี้ยงดีกว่า
ครับ
ใช่ครับการเลี้ยงสุนัขให้เป็นเพื่อนเนี่ยคือเขาเป็นเพื่อนเราอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เรารับเขาเข้าบ้าน
ครับ
ฉะนั้นถ้าถูกการฝึกอย่างดีมีเวลาคุณภาพร่วมกันเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนไปตลอดชีวิต
อย่างนั้นวันนี้ได้เคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมายผมอยากจะรู้ว่า อย่าง Doberman เนี่ยมันจะมีปัญหาเฉพาะของพันธุ์มันไหม
เขาเรียกโรคประจำสายพันธุ์
โรคประจำ
อย่าง
โรคอะไร
สายพันธุ์
Doberman ก็มีนะครับก็เป็นเรื่องโรคหัวใจ แล้วก็ที่เจอโรคหัวใจแล้วก็โรคทางเกี่ยวกับ nerve system ก็คือระบบประสาท ฉะนั้น
อ๋อ
การคัดสายพันธุ์ที่ดี
ครับ
ของหมาทุกสายพันธุ์นะครับถือว่าเป็นความจำเป็นนี่เป็นหน้าที่เป็นการบ้านของผู้เลี้ยงเนี่ย
ครับ
จะต้องศึกษาก่อน ว่าแบบโอเคพันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยมีโรคอะไรบ้าง
ครับ
แล้วพ่อแม่เขามีไหมก่อนที่เราจะไปซื้อมา
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วปกติส่วนใหญ่ฟาร์มเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ไปถึงระดับหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่ครับพูดง่ายๆคือสามารถตรวจสอบแล้วก็ ป้องกันได้
ป้องกันได้
ใช่ครับ
นะฮะคุณก็แนะนำว่าจริงๆแล้วพวกเราชอบเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อีกหน่อยสังคมเราก็คงจะเปิดให้เราพาสุนัขไปได้อีกหลายที่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ผมก็จะพูดตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าการที่ทุกท่านที่รักสุนัข
ครับ
นะครับสามารถฝึกสุนัขของท่านเนี่ยให้อยู่ร่วมในสังคมได้อะเรียนตรงๆว่าไม่ไปสร้างความเดือดร้อนแล้วกัน นิสัยดี friendly มันจะทำให้ภาพรวมของสังคมไทยอะครับสถานที่จะเริ่มเปิดรับมันเป็นภาพรวมที่ควรจะสร้างร่วมกัน
นะใช่ไหม นะอ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณก้อครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะที่มาแบ่งปันบางส่วนหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะวันนี้นะครับที่มาเที่ยวที่Thailand
ยินดีครับ
International Dog Show ครบรอบ 20 ปีด้วยนะวันนี้ต้องขอบคุณมากที่ให้เวลาแล้วก็มานั่งฟังพวกเราด้วยนะ
ครับผม
หวังว่าคงได้ความรู้แล้วก็ลองจำไปใช้ดูเพราะว่าจริงๆคนเลี้ยงสุนัขไม่เคยมีความลับครับบอกเลยครับคนไหนฝึกเก่งๆไปคุยกับเขาเขาแชร์ข้อมูลทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าทุกคนอยากจะมีความสุขกับการเลี้ยง
ผมยินดีบอกหมดเลย ครับผม ใช่ครับ
นะอ่ะขอบคุณคุณก้อมากนะครับ
ครับผม โอเคขอบคุณครับพี่วิลลี่ขอบคุณครับพี่หอยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณหอยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ขอบคุณมาก
ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะแขกเชิญนะฮะ
น้องสองคนนะฮะ
อย่าลืมนะครับถ้าเกิดดูแล้วสนุกนะครับเราอยากได้ล้านวิวอีกนะครับกด subscribe และ notification นะครับขอบคุณที่ทุกคนเบาเสียงให้ทั้งหมดเลยนะฮะที่เหลืออยู่นะฮะสนุกมากๆเสียงสงบเลยทีเดียวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ